สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะก็ หลังจากที่มีการอัปเดตมานะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ eFootball นะครับได้ทำการ collab กับ Bluelock นั่นเองนะอนิเมะชื่อดังอนิเมะเรื่องฟุตบอลนะครับหลายๆคนนี่ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะซึ่ง เขาได้แจกนักเตะทั้งอิซากินะฮอยลุนอะไรเงี้ยแล้วก็นักเตะอีกมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นนะหรือว่าอยากจะเล่นเนี่ยก็โหลดมาได้เลยเพราะตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะครับแจกนักเตะฟรีเยอะมากเลยนะก็นั่นแหละครับใครที่ อยากจะเล่นนะก็แนะนำให้โหลดมาตอนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะ และในวันนี้ผมเรามาอยู่กับหนึ่งนักเตะที่เขาแจกฟรีกันนะครับนั่นก็คือฟิลิปโป Inzaghi นะครับในเวอร์ชัน Blue Lock นั่นเองนะ แจกฟรีให้ทุกคนได้ใช้งานกันแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครนะ ที่แบบสงสัยว่าไอ้ตัวฟรีมันจะดีสักแค่ไหนกันเชียวนะครับมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการอัพค่าพลังแล้วก็ไปดูค่าพลังของเขาก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันจะโหดกันสักแค่ไหนกันเชียวนะครับไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพค่าพลังของ Inzaghi ในเวอร์ชันนี้ก็แล้วกันนะครับว่าอัพยังไงนะก็สำหรับผมนะ กด auto ไปเลยครับง่ายสุดละแล้วก็ดูก่อนว่ามันได้ประมาณไหน overall อยู่ที่ 93 นะครับค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ นี่ผมลดนะครับลดแต้มแล้วก็เอาไปเพิ่มในเรื่องของการส่งบอลแทนนะครับผมนะ ไม่น่าจะคุ้มกว่าแหละถ้าหากเอาไปเพิ่มในเรื่องของผู้รักษาประตูนี่ไม่น่าคุ้มนะครับผมนะก็ค่าพลังที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ เกมรุกเนี่ยอยู่ที่ 94 นะก็ถือว่าสูงมากจบสกอร์ 90 นะครับจบสกอร์ดีแน่นอนนี่คือไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ส่วนในเรื่องความเร็วก็ได้ประมาณนี้นะ 81นะ speed ต้น 91 นะครับ ออกตัวได้เร็วมากแน่ๆนะแตะ 91 เลยนะครับ kick power อยู่ที่ 80 นะฮะกระโดดอยู่ที่ 74 เนาะ balance การทรงตัว 83 นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ผมอัพประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ลองไปอัพตามกันได้นะมันก็ไม่ได้ยากเลยหรอก overall รวม boost นะครับอยู่ที่ 99 นะก็ถือว่าเกินคาดนะครับตอนแรกคิดว่าอยู่ที่ 96 นะแต่ว่ามันรวม boost พิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับ Inzaghi ในเวอร์ชันนี้นะมันเลยอายุ 24 ปีนะครับสูง 181 นะครับเท้าที่นั่นก็คือเท้าขวานะครับผม ส่วน playstyle เนี่ยเป็น goal poacher นะส่วน overall รวมครับอยู่ที่ 99 และที่สำคัญเกมรุกครับอยู่ที่ 100 100 เลยนะครับถือว่าสูงมาก เกมรุกจัดจ้านแน่นอนนะถ้าหากเห็นค่าพลังประมาณนี้นะครับการจบสกอร์อยู่ที่ 96 ครับโอ้โหสูงจัด ส่วนในเรื่อง speed ต้นก็เพิ่มขึ้นนะครับจาก 91 เป็น 7 ตัวรุกจัดๆเป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวที่เห็นค่าพลังแล้วต้องว้าวว้าวมากเลยโอ้โหเยอะมากนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นโบนัสนะ บวกmax player effect นะครับผมก็บวก3นะครับบวกสูงสุดก็คือ3เนาะ บวก boost ทีมอีกนะครับ ก็ได้99อะไรนะ ส่วน skill ครับก็มี skill heading มาให้ dribbling shot rising shot เนาะ long range shooter acrobatic finishing นะครับ first time shot one touch pass แล้วก็ skill ยิงจุดโทษได้ดีนะก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าดูดีเลยนะครับเป็นตัวจบสกอร์จ๋าๆเลยสำหรับตัวนี้สำหรับอิซากิในเวอร์ชันนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัพอิซากินะ ก็หลังจากที่เราได้เห็นการอัพค่าพลังกันไปแล้วเห็นค่าพลังกันไปแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นกองหน้าที่แบบน่าใช้งานมากๆโอ้เกมรุกอยู่ที่100อ่ะคิดสภาพดูนะครับคือเยอะมาก100นะผมไม่เคยเล่นตัวไหนได้แบบ เกมรุกอยู่ที่100อ่ะมีตัวนี้ตัวแรกเลยนะที่แบบเพิ่งเจอมาครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ในเกมด้วยนะครับผมนะ ก็ <laughs> โอเวอร์มากเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดู เล่นจริงกันบ้างเป็นไง เล่นจริงเลยนะครับขอพูดเรื่องแรกเลยที่แม่งเด่นมากนั่นก็คือในเรื่องของเกมรุกนั่นแหละ เกมรุกเด่นมากครับเด่นจัดๆเด่นจน เด่นเกินไป <laughs> เด่นเกินไปจริงคือผมเล่นตัวนี้ได้แบบ เจอปัญหาล้ำหน้าบ่อยมากไม่รู้คนอื่นเจอเปล่าแต่ผมเจอบ่อยบ่อยมาก แบบบางทีแม่งจะหลุดอยู่แล้วอ่ะคือแบบทำชิ่งอะแบบแล้วแทงจะรู้ว่าแม่งล้ำหน้าคือแบบผมเซ็งมากเลย ล้ำหน้าบ่อยมากเลยครับบางทีแบบหงุดหงิดจัดอ่ะ แล้วผมเอาไปเล่นกับคนนะเอาไปเล่นกับคนมาก็หงุดหงิดเหมือนกันเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้นะเกมรุกมันดีเกินหรือว่าเกมรับของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันดีเกิน <laughs> มันล้ำหน้าบ่อยมากแล้วก็บางทีแบบ มันชอบวิ่งวิ่งแทรกกองหลังไปกองหลังฝั่งตรงข้ามอ่ะแล้วแบบมันทำให้แบบเวลาส่งบอลอะไรเงี้ยคือมันส่งยากนะอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แบบมันดีแล้วก็เด่นเด่นมากจนเกินไปเกินที่จะควบคุมนะครับแต่ว่าเกมรุกก็ เล่นสนุกจริงนะจัดจ้านจริงอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสไตล์เขาแล้วแหละเป็นกองหน้าที่แบบคอยทำประตู คือแบบคอยแทรกคอยหาจังหวะทำประตูอยู่แล้วนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือในเรื่องของการจบสกอร์ครับ บอกเลยจบสกอร์ได้ดีมาก จบสกอร์ได้ดีมากจริงๆครับสำหรับอิซากินะคือแม่งอยู่ที่96อ่ะ คือยิงทีก็แทบจะเป็นประตูแทบจะ 100% เลยนะครับเว้นแต่ว่ามันยิงติดหรือไม่ก็ยิงเบี้ยว <laughs> มีแค่นี้แต่ถ้าได้ยิงทีมันก็โอกาสที่จะเป็นประตูได้สูงมากเลยนะครับผมนะคือแบบ ยิงสนุกจบสกอร์มันมากนะแล้วก็มันอัปเดตมาด้วยเลยครับอัปเดตท่ายิงเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามีอรรถรสมีอารมณ์ ในการยิงประตูเยอะขึ้นเลย นี่คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆในเรื่องการจบสกอร์คือเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเพราะว่าเป็นกองหน้าที่แบบ เป็นตัวจบอยู่แล้วอ่ะเป็นตัวรุกเป็นตัวจบสกอร์จ๋าๆแล้วนะครับก็เอาไปเล่นเนี่ยก็ ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการจบสกอร์ก็สามารถไว้ใจได้เลยนะครับนะในเรื่องของการจบสกอร์การทำประตูอะไรพวกนี้นะ และในเรื่องของความเร็วครับความเร็วก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยออกตัวเร็วนะ ออกตัวเร็วมากครับแบบ จ่ายบอลดีแบบจู่ๆมันก็วิ่งแซงกองหลังไปเฉยเลยมันออกตัวเร็วนะครับแต่ว่าเรื่องความเร็ว speed ทั่วไปเนี่ยแบบ speed หลังจากที่แบบออกตัวแล้วมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะก็กองหลังก็วิ่งตามทันเหมือนเดิมนะครับผมนะ แต่ว่าโดยรวมในเรื่องของความเร็วนะก็ถือว่าใช้ได้นะเร็วใช้ได้สามารถ มีประโยชน์มีประโยชน์ที่สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับนะในเรื่องของความเร็ว ส่วนในเรื่องของข้อเสียกันบ้างครับฟังข้อเสียกันบ้างมีข้อดีกันไปแล้วมีข้อเสียด้วยนะข้อเสียของตัวนี้ที่เจอหลักๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของ ความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่งน้อยมากน้อยสุดๆน้อยไม่รู้จะน้อยยังไงแหละ เอาไปเล่นจริงแบบเวลาแบบหลุดเดี่ยวก็จริงครับแต่ว่าถ้าหากโดนกองหลังวิ่งทันเงี้ยโดนเบียดนิดเบียดหน่อยก็เสียหลักเสียจังหวะ บางทีก็ล้มไปเลยด้วยซ้ำก็มีนะครับอันนี้คือแบบ เป็นข้อเสียที่แบบบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสำหรับผมมันเป็นค่อนข้างจะเป็นที่ เรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่า มันเป็นกองหน้าที่แบบเกมรุกจัดจ้านอะแบบแค่สภาพมันหลุดเดี่ยวแล้วแบบมันจะได้ยิงอยู่แล้วแล้วแบบโดนกองหลังเขาเบียดนิดเดียวเสียจังหวะเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบบางเกมมันก็น่าหงุดหงิดอะ ผมเล่นนะผมเล่นแบบเป็น10เกมนะแบบหงุดหงิดจริงนะแบบ โดนเบียดนิดเดียวก็เสียจังหวะแล้วเสียบอลเลยนะมันเป็นเรื่องที่แบบ หงุดหงิดครับนี่ก็เป็นข้อเสียอีกเรื่องนึงที่อาจจะต้องพิจารณานะครับถ้าหากใครจะเอาไปเล่นเนาะก็อาจจะต้องแบบ เหลี่ยมดีๆหน่อยอ่ะแบบคนเก่งระดับหนึ่งอ่ะถึงจะเล่นตัวนี้ได้แบบช่ำชองแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับผมนะ ส่วนในเรื่องของการ ส่งบอลอันนี้ก็ปกติอยู่แล้วก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นก็ปกติทั่วไปแต่ว่าแบบทำชิ่งหรือว่าส่งบอล 1-2 อะไรแบบนี้ส่งบอลสั้นเข้าไปบางทีก็อาจจะมีจังหวะที่แบบส่งไม่ตรงบ้างหรือว่าส่งเบาไปบ้างนะอันนี้ผมเจอนะไม่รู้ว่าทุกคนจะเจอหรือเปล่าแต่ผมเจอนะครับ มัน ก็เลยทำให้แบบจังหวะที่แบบจะชิ่งแล้วแบบเข้าทำประตูเลยแล้วบางครั้งนี้จะแบบ ต้องเสี่ยงนิดหนึ่งอะว่ามันจะได้หรือไม่ได้อะมันเป็นงั้นจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของอะไรวะ ในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลอันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะก็อาศัยจังหวะที่แบบแทงทะลุช่องหรือว่า อาศัยจังหวะที่หลุดเดียวอะไรพวกนี้มากกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิวอิซากินะครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่าน่าเล่น มากๆอีกตัวนึงเป็นกองหน้าที่แบบตัวจบจ๋าๆเลยนะครับนะอาจจะเอาไปเล่นแบบ หน้าเป้า2คนก็ได้นะก็อาจจะเหมาะกว่านะถ้าเอาไปเล่นหน้าเป้าเดี่ยวเนี่ยบางทีก็อาจจะ แบกภาระมากเกินไปแบกภาระมากเกินไปบางทีแบบ หลุดเดียวก็จริงแต่ว่าโดนเบียดอะไรเงี้ย ก็อาจจะจบสกอร์ไม่ได้นะครับก็นี่แหละ ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าดูดีน่าเล่นมากนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าหากใครเก่งๆนะก็ลองเอาไปเล่นดูครับ คือตัวมันเก่งจริงอะแต่ว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากนิดหนึ่งนะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับผมนะ ก็หลายคนก็น่าจะชอบอกชอบใจกันเลยทีเดียวนะสำหรับอิซากิในเวอร์ชันนี้นะ X กับ Bluelock ด้วยนะครับผมนะก็ นั่นแหละจะพูดว่ายังไงดีอะใครที่อยากได้นะครับก็แค่ล็อกอินเกมเข้ามาก็ได้เลยนะได้กันทุกคนได้กันยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับ แจกได้ครบฟรีทุกตัวนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับการรีวิว คือพวกอิซากิในเวอร์ชัน อะไรดีเวอร์ชัน Blue Lock อ่ะน่าจะเป็นเวอร์ชัน Blue Lock นะครับนะเป็นเวอร์ชันแอตตาแลนตานะครับผมไม่ใช่เวอร์ชันเอซีมิลานนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเอซีมิลานเนี่ยคุณจะต้องไปซื้อเองนะครับ 1,500 ทองนะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ผมไม่ซื้อแน่นอน <laughs> มันแพงนะ1,500 ทองแล้วแบบ มาเล่นตัวนี้แล้วแบบ รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับผมสักเท่าไหร่นะครับก็ใช้ตัวฟรีนะสำหรับผมมันก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเคผมถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบหน่อยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าหากมีตรงไหนที่ผมพูดผิดหรือว่าติดขัด ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time Goodbye.